วันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามจากทางบ้านที่ทุกคนถามเข้ามากันอย่างล้นหลาม สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับวันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามจากทางบ้านที่ทุกคนถามเข้ามากันอย่างล้นหลาม แล้วก็ถามเข้ามากันเยอะมากครับว่า JBL On-The-Go ตัวนี้ครับมันใช้กับไมค์ลอยประเภทอื่นได้ไหม แล้วก็ใช้ร่วมกันได้กี่ไมค์อะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้มาทำกันให้ดูเลยครับว่าจะใช้กับไมค์รุ่นไหนได้บ้างสำหรับตัวเลือกแรกเลยเนี่ยที่คนซื้อ On-The-Go ไปก็จะคิดว่ามันจะใช้งานกับตัว JBL Wireless Microphone ตัวนี้ได้อันนี้ผมตอบตรงนี้เลยครับว่าใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าไมค์ลอย JBL Wireless Go ตัวนี้ครับ เวลาใช้งานร่วมกันแล้วเนี่ยคลื่นสัญญาณของเขามันจะไปชนกันเองนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้กับอันนี้ครับ แต่สำหรับไมค์สายเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้ได้ ก็แค่มาเสียบตรงนี้ แล้วก็เร่ง volume ขึ้นก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูเลยครับว่าไมค์สายใช้ได้นะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นไมค์สายซึ่งหลายคนที่อยากจะซื้อไมค์ไปเพิ่มเติม คิดว่าคงรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็เคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไมค์สายเนี่ยใช้งานได้ ซึ่งก็ใช้ไมค์สายเพิ่มเติมได้ถึง สอง ตัวเลย โดยเรามาเสียบที่ช่อง Input ไมค์ตรงนี้ แล้วก็ Input กีตาร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่บางคนครับอยากจะใช้ไมค์ลอยเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ จาก สอง ตัวที่เขาแถมมาให้ในชุดของเขาอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มอีกสัก สอง ตัวเนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ไมค์ลอยที่สามารถจูนคลื่นความถี่ได้ ยิ่งเป็นชุดไมค์ลอยที่สามารถสแกนคลื่นความถี่ได้อัตโนมัติเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะว่าเขาจะสแกนหาคลื่นที่เหมาะสม แล้วก็หนีหนีคลื่นความถี่ที่มันอาจจะมีการรบกวนหรือชนกันได้เองโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ลอยของแบรนด์ dhk รุ่น SKM เก้าพัน ครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับคลื่นความถี่ได้เอง หรือว่าจะสแกนคลื่นความถี่โดยอัตโนมัติก็ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลอง test ดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลอง test ทั้งสองไมค์เลย โอเค พอเราเสียบเข้าไปที่ Input ตรงนี้ แล้วก็หมุน volume ขึ้นมาครับ อ่า โอเค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึง สวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง test พร้อมกันเลย ห้า ตัวว่าจะดังไหมครับ ไปชมกันเลย โอเค ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะทดสอบว่าไมค์ห้าตัวที่เราเสียบกันอยู่ตอนนี้ครับ จะสามารถใช้งานได้ไหม ซึ่งตอนนี้ไมค์ที่เป็น JBL On-The-Go ที่มากับชุดลำโพงนี้อยู่กับคุณป้าย คุณป้ายเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวให้โชว์ไมค์ให้ดูหน่อย อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นไมค์ลอย SKM เก้าพัน ห้าจี ที่ผมใช้ครับ แล้วก็มีไมค์สายกันด้วยอ่ะ ทดสอบกันไปเลย ห้า ตัว อ่ะ พูดเลย
สามสองหนึ่งครับฮัลโหลสวัสดีครับผม
แล้วมันจะรู้เรื่องหรอว่า
<laughs> มันเยอะไป
คือคือจริงๆเราเราทดสอบอย่างนี้ครับคือคือมันออกทุกตัวมันใช้ได้ทุกตัวครับมันใช้ได้แต่ว่าไม่อยากจะแนะนำคือใช้งานมากสุดเนี่ยก็แค่
ใช่
สองสาม ตัวพอครับเวลาร้องเพลงคาราโอเกะหรือว่าสังสรรค์เนี่ยเพราะว่าไม่งั้นโอ้โหเสียงกันตีเดี๋ยวคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีคือสามารถนำไปใช้ได้ครับแต่ว่าไม่แนะนำแล้วกันแนะนำเป็นสูงสุดก็แค่ สองถึงสาม ตัวพอนะครับสำหรับวันนี้ก็มาทดสอบให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปได้เลยครับแล้วก็ผมก็จะมาชี้แจงแล้วก็แก้ปัญหาให้ชมแบบนี้ครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ